สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีภารกิจใช่ไหมแม่ ซักผงซักผ้าตากผ้าทำเวียกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ทานข้าวยังครับแม่
กินแล้วจ้า
หรือยัง
มื้อนี้อยู่กับกูหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านพักนะครับอยู่กับ
ตุ๋นไข่จ้า
ครูหนึ่งแล้วก็กับแม่เตี้ยจ้า นะครับ
อันนี้แม่เตี้ยเด้อจ้า
แม่เตี้ยแม่ต้อยแม่เตี้ยแม่ต้อย
อันนี้แม่ต้อย บ่แม่นแม่ต้น
จำได้แล้ว ครูหนึ่งจำได้แล้วนะครับ
อัน FC ผู้หนึ่งอ่ะสวัสดีค่ะแม่เตี้ยแม่ต้น เปลี่ยนชื่อให้ไว้
คุณหนึ่งก็ชอบจำสลับนะครับนี่ก็บางทีก็เรียกแม่ต้อยบางก็แม่เตี้ย แล้วสลับกันวันนี้แม่มีภารกิจอะไรครับทำเวียกซักผ้า
วันนี้ทำเวีย
ขยะ
ซักผ้า
ไปทิ้งขยะ
ขนขยะขยะยังไม่ได้ไปทิ้งเลย
อ๋อทิ้งขยะด้วยนะครับไม่ขยันมากเลย
โอ้ย ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้จ้ะ
บ่ได้ บ่ขยันบ่ได้
ใช่
มัน
เราก็มีภาระ
ขัด
มันก็
หน้าที่ของตัวเอง
แมน
เต็ม
เนาะแม่เนาะ
มันเป็นภาระหน้าที่ของเรา
ใช่ครับ
สำคัญของเฮาอยู่เรือนน่ะเฮาต้องเมียนประจำ
แมน
ครับ
ต้องทำประจำ
เฮ็ดคือจั่งอยู่เรือนเฮานั่นล่ะ
แมน
เมียนให้มันแปลน
ใช่ใช่
ขันถ้าบ่เฮ็ดมันก็โหกเนาะพี่น้อง
อืม
โหก
นี่ก็ส่ำเรือนเฮาเดะนี่อยู่นี่
ใช่เหมือนบ้านหลังที่สอง
เออ
ที่อบอุ่นที่สุด โอเคครับเดี๋ยวคุณหนึ่งไปทานข้าวก่อนนะครับคุณแม่เดี๋ยวมาใหม่
เอาแม่ทอดอันนั้นไว้มันยังบ่ล่ะ เหลือไหม
ตุน
ก็เดี๋ยว
ทอดส้ม
ไข่ตุ๋นอยู่หม้อนึ่งหั่นเด้อลูก
กับไข่ตุ๋น
จ้าจ้า
ไข่ตุ๋นกับทอดส้ม
เดี๋ยวคุณหนึ่งลองไปดู
ส้มหมูทอดไว้เหลือไหม
นะครับ วันตอนเย็นเดี๋ยวคุณหนึ่งว่าจะเอารถไปเจิมอยู่แม่ที่วัดวัดไหนดีครับ
รถไปเจิม
ไปเจิม
วัดไหน
4 โมงเย็น
เออ 4 โมงเย็น
จ้ะ
เออเดี๋ยวพาไปก็ได้
โอเคโอเคครับ
ไม่รู้วัดไหน
ไปด้วยเดี๋ยวฝากช่อง YouTube คุณหนึ่ง Channel ด้วยนะครับกับคอนเทนต์แรกเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้แม่เตี้ยด้วยนะครับ
ละ
โอ้ยมันเห็นไหม
นั่นนั่นนั่น
แม่ต้อยนะครับแล้วก็แม่เตี้ยด้วยนะครับแล้วก็กำลังใจแสงทองฟินแลนด์ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
จ้าเดี๋ยวเราทำงานต่อ
แต่รถคันนี้ก็บ่ทันได้มีเวลาไปเจิม
เออแม่ไปด้วยกันไง
ตอนนี้เราก็ทำงานวนไปคือเก่าเนาะค่ะตากผ้าให้คุณหนูค่ะ วันนี้หลายมือหลายเว้นมากอะ บ่ได้ถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าเราก็ยากภารกิจหลายอย่างหลายแนว ช่วงได้ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่เนาะค่ะมื้อนี้ก็จะมาพา ตากชุดสวยของ คุณหนูเบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้องอุ้ย มีแต่ชุดงามๆเดี๋ยวแม่ต้อยจะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ ตากชุดน้องหนู บ่ได้เฮ็ดให้ FC เบิ่งหลายมื้อหลายเว้นชุดน้องก็ได้ มื้อนี้ ก็เลยมา เอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าบ่ได้ห่างหายกันไปหลายมื้อหลายเว้นค่ายากภารกิจเฮ็ดกับข้าวให้ทีมงาน ช่วงไลฟ์สดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือเก่าเฮาเสร็จภารกิจแล้วเฮาก็มา ซักผ้า เริ่มทยอยซักผ้าเนาะค่ะทยอยซักผ้าไป ซักไปนำ เว้านัวหัวม่วนกันไปนำเนาะค่ะ อุ้ยชุดนี่แหมเป็นตาสร้างคักแน่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดเอาเจาะอยู่ ชุดใหม่ก็หลายอยู่เด้อค่ะ อันนี้แห้งงามค่ะอันนี้มันจะเป็นชุดกางเกงกับเสื้อเนาะค่ะโอ้ยโทรศัพท์ข่อยเป็นหยังคือบัตรดำบัตรบ่ ทั้งเที่ยก็ดำทั้งเที่ยก็บ่ดำ เป็นหยังเนาะอย่าว่าเสียเด้อโทรศัพท์แฮงบ่มีเงิน ซื้ออยู่
แต่เขาโอนมาให้คือได้
แฮงมีโทรศัพท์เครื่องเดียวพอได้ถ่ายคลิปหาเลี้ยงชีวิตเจ้าของพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเสียเด้อโทรศัพท์ก็ได้
เสียงไหนว่างอยู่ปฏิว่าเด้อล่ะ
ได้หากินย้อนโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่ล่ะพอได้กินได้ยา พี่น้อง เจ้าหนักข่อยเอาออกจากนี่ก็น่ะมันคือเป็นจั่งซี้
ถอดได้บ่ล่ะย่านนี่แหละ ยางรถดีไหมถอดได้บ่ล่ะ
ได้อยู่มั้ง นี่เนาะค่ะเฮาก็ ทำงานวนไปโอ๊ยโทรศัพท์ข่อยสิเสียอีหลีล่ะบัตรดำบัตรบ่ มันเป็นนำอีหยังเนาะ
เด้อ
นี่เนาะค่ะเฮาก็มาเบิ่งชุดของน้องเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดของน้องที่แม่ต้อย ปั่นซักมาแล้วเนาะค่ะเฮาก็จะตาก แดดแน่บ่แดดแน่ ตากไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ภารกิจ จักหน่อยเฮาก็จะขนขยะไปถิ่ม โอ้ยบางหนึ่งหามันถ่ายอยู่ตรงแดดคือมันบ่แจ่มอันนี้แจ่มดีอยู่ บางหนึ่งหันก็ซักผ้าแล้วแล้วก็เฮาก็จะ เอาขยะไปถิ่มเนาะค่ะแม่เตี้ยแล้วก็ขนขึ้นไว้ แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะไปเบิ่งค่ะ เหี่ยว เหี่ยว เบิ่งลูกชายหล่าข่อยนอนแต่เช้าคักอะไร อะไรบักหลาแม่บักหลาแม่อะไร เอ้ยนอนแต่เช้าเถอะนะหึ นอนแต่เช้าเถอะนะ บักหลาแม่อะไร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 เซยพี่น้องไปหิวนอนมาแต่ทางไหนบุนี่นอนเซยเตยเว้ยอยู่บ่ปากบ่ติ่งเลย
แม่ทานข้าวครับ
นี่ก็จะเป็นขยะเนาะค่ะ
ไข่เค็ม
มันก็
ขนขึ้นรถแล้วเรียบร้อย
ผมกินไข่แล้วเรากินขนมจีนจับขนมจีนเอาคุณไข่ทำกินข้าวดีกว่า
จักหน่อยเราก็สิทำการเอาไปถิ่มเนาะค่ะ
แหมวัดขุนไข่
แล้วก็
ขารถดีคนเราไปถึง
ผู้เดียวคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เพิ่งตื่นนะคะ
วะ
กินกาแฟยามเช้าค่ะ Morning
<laughs>
กาแฟนอนค่ะ
หน้าบวมเลย
หายดียัง
ยังเลยค่ะ เหมือนหน้าบวม
ขนมจีนก็แซ่บแซ่บ ขนมจีนแซ่บแซ่บ
เนี่ยคุณหนึ่งกำลังกินขนมจีนครับ
จ้ะ
ช่วงนี้ต้องห่างเหินแม่นิดนึงนะคะ
ค่ะ
หนูลดความอ้วน
มีนาล่ะ
กินเยอะไม่ได้
จะเที่ยงแล้วไม่บ่ลุกบ่ยอมลุกมากินข้าวเด้อค่ะซุมื้อแต่กี้เพิ่นลุกขึ้นมากินแต่ยามเช้าทุกมื้อทุกมื้อ โทรศัพท์แม่จะเสียมั่งนี่บางทีก็ดำบางทีก็ไม่ดำ
เหมือนกัน
เนาะมันเป็นหยังเหรอ
ไม่เสียหรอกแม่แสงครับเป็นแสง
ลางเที่ยมันกับดำปึ๊บเข้ามาเด้นี่มันแจ้งอยู่นี่ จักหน่อยมันก็ดำปึ๊บเข้ามาบัดนี้
ตามฟิลเตอร์มั้งคะแม่ เพราะว่าบางทีมันอยู่ในที่มืด
ครับ
มันโดนเงาปุ๊บ มันก็จะ เหมือนที่เกดถ่ายวันนั้นอะ ที่เกดถ่ายวันนั้นอะมันก็จะมืดมืด
เออ แม่น
เหมือนแสงมันสะท้อนมาแล้วมันก็จะเป็น
นี่มันแสงมันดีอยู่นี่ช่วง
ครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวครับ วันนี้นะครับเราได้
กินข้าวกับคุณหนึ่งค่ะ
ไข่ตุ๋นนะครับแม่ต้อยแม่เตี้ย
<laughs> ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นรวมผักนะครับน่าแซ่บมากแล้วก็ส้มหมู
น่ะเห็นไหมมัน
ส้มหมูทอดจ้า
นะมืดอีกอะ
อาหาร
ขนมจีนน้ำยากะทิ
อร่อยมากครับอร่อยมาก
เดี๋ยวตอนนี้แม่ต้อยก็จะพาไปซักผ้าต่อไปแล้วนะคะไปซักผ้าก่อน
ครับ
ไปซักผ้าต่อค่ะ ซักอยู่แต่เช้าคอยซักเทิงซักไปนำเทิงอัน พักไปนำเนาะค่ะนี่ก็จะเป็นผ้า ของแม่ต้อย ทำงานบนไปค่ะเดี๋ยวจักหน่อยเฮากับมาเบิ่งอีกเนาะค่ะว่า แม่ต้อยสิพาเฮ็ดหยังเนาะค่ะ จักหน่อยจะพาไปถิ่มขยะค่ะ สิพาไปถิ่มขยะเนาะค่ะ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่นี่ล่ะค่ะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งก็เฮ็ดภายในที่ว่า งานแม่ต้อยเฮ็ดทุกมื้อทุกเว็น เฮ็ดงานวนไปอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ เฮ็ดไปนำพักผ่อนไปนำก็บ่ถึงกับว่าเหนื่อยเนาะค่ะ เราก็เฮ็ดจั่งซี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะ ว่าแม่ต้อยสิ ตอนนี้บ่ได้จบคลิปเลยค่ะ ตอนนี้แม่ต้อยจะพาไปทิ้งขยะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ตากผ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ราวผ้า ตากเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แม่ต้อยก็สิเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์นำแหน่ค่ะ แล้วก็คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย